มหาธรรมยาตรา สู่ปลายทางแห่งศรัทธา ตอนที่1บทปฐมบท กางแผนที่โลก สู่มหาสมุทรแห่งจิตวิญญาณ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน เริ่มต้นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ในหัวข้อเรื่อง มหาธรรมยาตรา สู่ปลายทางแห่งศรัทธา ซึ่งในตอนแรกนี้ จะเป็นการปูพื้นฐาน และทำความเข้าใจในเป้าหมายของการเดินทางร่วมกันของเรา นับแต่อดีตการอันยาวไกล ที่มนุษย์เริ่มรู้จักตั้งคำถามต่อการดำรงอยู่ของตน คำถามพื้นฐานที่สุด ได้ก้องกังวานอยู่ในหัวใจของนักปราชญ์และผู้แสวงหาทุกคน เรามาจากไหน เราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และเมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราจะเดินทางไปสู่ที่ใด คำถามเหล่านี้เอง ที่เป็นดั่งเมล็ดพันธุ์ที่ก่อกำเนิดศาสนา ปรัชญา และลัทธิความเชื่ออันหลากหลายขึ้นมาบนโลกใบนี้ ขอให้ญาติโยม ลองจินตนาการว่า โลกของเราเปรียบเสมือนขุนเขาขนาดมหึมา ที่มียอดเขาสูงสุด ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเมฆหมอก ยอดเขานั้นคือสภาวะแห่งความจริงสูงสุด คือความหลุดพ้น หรือบรมสุข ตามที่แต่ละความเชื่อจะบัญญัติเรียก ส่วนมนุษยชาติก็เปรียบเสมือนนักเดินทางที่อาศัยอยู่ณตีนเขาแห่งนี้ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละวัฒนธรรม ต่างก็พยายามแสวงหาเส้นทาง ที่จะปีนป่ายขึ้นไปสู่ยอดเขานั้น บางกลุ่มชนก็ค้นพบเส้นทางสายหนึ่ง ที่ต้องอาศัยความศรัทธาอย่างสมบูรณ์ ต่อมหาบุรุษผู้เป็นดั่งผู้นำทาง บางกลุ่มก็ค้นพบเส้นทางที่ต้องอาศัยกำลังแห่งปัญญาของตนเองเป็นสำคัญ บางเส้นทางก็เน้นการใช้ชีวิตอย่างกลมเกลียวกับธรรมชาติ บางเส้นทางก็เน้นการสร้างระเบียบวินัยในสังคม เส้นทางเหล่านี้ แม้จะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน มีวิธีการเดินทางที่ไม่เหมือนกัน แต่ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือการไปให้ถึงยอดเขาแห่งความจริงสูงสุดนั้น ในการเดินทางของเราครั้งนี้ เราจะทำหน้าที่เป็นดั่งนักเขียนแผนที่ เราจะค่อยๆสำรวจไปทีละเส้นทาง เราจะกางตำรา ศึกษาคำสอนของศาสดา และพิจารณาหลักปฏิบัติของผู้คนในเส้นทางนั้นๆ โดยมีหัวใจหลักในการสำรวจอยู่3ประการ ประการแรก ปลายทางคืออะไร จุดหมายสูงสุดที่พวกเขาตั้งความหวังไว้คือสิ่งใด คือการได้กลับไปรวมเป็นหนึ่งกับพระผู้สร้าง คือการเข้าถึงสภาวะแห่งความสงบสุขอันเป็นนิรันดร์ หรือคือการบรรลุถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ประการที่สอง ยานพาหนะคืออะไร พวกเขาใช้หลักคำสอนและหลักปฏิบัติอะไร เพื่อเป็นดั่งยานพาหนะที่จะนำพาตนเองไปสู่จุดหมายนั้น คือการสวดอ้อนวอน การรักษาศีล การบำเพ็ญตบะ การเจริญสมาธิ หรือการใช้ปัญญาพิจารณา และประการที่3เมื่อเทียบเคียงกับเส้นทางของเรา เมื่อนำมาเทียบเคียงกับจุดหมายปลายทางแห่งพุทธวิถี คือพระนิพพาน และหลักปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์8แล้ว เส้นทางเหล่านั้นมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เราจะพิจารณาด้วยจิตที่เป็นกลาง เพื่อความเข้าใจมิใช่เพื่อการตัดสิน การเดินทางครั้งนี้จึงเป็นการเจริญปัญญาในขั้นสูงสุด เป็นการโยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคาย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจทั้งเขา และเข้าใจเราได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นการเปิดใจให้กว้าง ดุจดังมหาสมุทรที่พร้อมจะรองรับสายน้ำจากทุกทิศ โดยปราศจากการปรามาสหรือดูแคลนในความเชื่อที่แตกต่าง ในตอนต่อไป เราจะเริ่มต้นการเดินทางของเรา โดยจะย้อนกลับไปสู่รากเหง้าแห่งอารยธรรมตะวันตก เพื่อศึกษาเส้นทางสายแรก อันเป็นต้นกำเนิดของศาสนาที่ยิ่งใหญ่ถึง3ศาสนา เราจะไปทำความรู้จักกับศาสนายูดาห์หรือศาสนาของชาวฮิบรู เพื่อค้นหาว่าอะไรคือพันธสัญญา และอะไรคือดินแดนแห่งพันธสัญญา อันเป็นปลายทางแห่งศรัทธาของพวกเขา ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร